สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่ในเกมเอ่อ Cities Skyline นะคะ เป็นเกมแนวสร้างเมืองนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเริ่มเกมใหม่กันนะคะ ก็จะมี map ให้เลือกหลาย map เลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นตัวเกมแบบว่า no ดี แอล ซี นะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่มีเงินซื้อนะคะ ก็รอให้มันลดราคาก่อนแล้วค่อยซื้อนะคะ ดี แอล ซี นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ส่วนเวิร์กช็อปก็จะเป็นแค่เอ่อ map โหลดแค่ map อันนี้มานะคะ ไม่ได้โหลดอะไรมาเยอะเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเริ่มเล่นใหม่กันเลยนะ เออเดี๋ยวหา map ก่อนนะคะทุกคนอืมเล่น map ไหนดีนะ ฝั่งที่ร่มรื่น จะเป็นหมู่เกาะดีนะงั้นเอาเป็น เอ่ออะไรนะอะไรดีอะเลือกเลือก map ก็น่าจะเลือกแบบลำบากนิดหน่อยนะคะทุกคน เอาอันนี้ก็ได้นะ ฝั่งที่ร่มรื่น เอ้ยแล้วก็ลืมว่ามันแบบมีอ่า mod ไทยด้วยก็เลยลง mod ไทยด้วยนะคะทุกคน ชื่อเมืองเอ่อเมืองอะไรดีนะ Arm City เออ ชื่อเมือง Arm City นะคะ พวงมาลัยแบบขวา แบบเมืองไทยนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นทรัพยากรนะคะ แต่ละ map มันก็จะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็จะกดเริ่มเลย โอเค รอมันสร้าง เอ่อโหลด map สักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อะไรอ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ อ๋อ เฮ้ยทุกคนเราไปเปิดแบบว่า เอ่อ ปลดล็อกทุกอย่างมานะคะ กับเงิน unlimit มานะคะ ก็จะสามารถสร้างได้ เอ่อ ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างก็จะปลดล็อกหมด เงินก็จะไม่จำกัดนะคะ เออ โอเค อันนี้ก็คือแผนที่เมืองของเรานะคะ เป็น อ่า เป็น เป็นแบบว่าอาณาเขตนะคะ ที่เราสามารถสร้างได้นะคะ ก็สามารถ เอ่อ อันนี้สร้างถนนขึ้นมาเนาะ ก็สามารถสร้างพื้นที่ซื้อพื้นที่เพิ่มเติมได้อีกนะคะทุกคน เฮ้ย อันนี้มันจะเป็นอะไรสักอย่าง อ่า แล้วก็ซื้อไปเลยนะคะ เพราะเราเงินไม่จำกัดนะคะ ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย เหมือนจะมีซากเป็นซากอารยธรรมหรือเปล่า เป็นปราสาทนะคะทุกคน อุ๊ย อันนี้เป็น เอ่อ เหมือนจะเป็นหลุมศพปะ เออ อันนี้น่าจะเป็นหลุมศพนะคะทุกคน โอ้ย ตรงนี้มีซากเป็นแบบว่า เป็นซากอารยธรรมด้วย เป็นปราสาทนะคะ ว้าว ข้างในมีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย เหมือนจะมีอีกนะ มันจะเป็นมีอยู่บนยอดเขาตรงนี้นะคะทุกคน อุ้ย แบบนี้จะเป็นมีแบบว่ามีทะเลด้วยนะคะทุกคน นู่นค่ะ ฝั่งนู้นมันจะเป็นทะเลเปิด โอเค แบบนี้มีทางรถไฟด้วย มีไฮเวย์ด้วยฝั่งที่เราซื้อมา โอเค อันนี้ก็คือที่เราสามารถสร้างเป็นถนนไฮเวย์เข้ามาในเมืองของเรานะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างเมืองกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องสร้างถนนก่อนนะคะทุกคน เออเราจะต้องถนนต่อเข้ามาเป็นถนนแบบ ไฮเวย์ ไฮเวย์ แบบนี้ปะ โอ้ย ใหญ่ไปอะไม่เอา มันต้องเอาไปถนนเล็กๆอ่ะ แบบนี้น่าจะแบบ น่าจะแบบนี้นะคะทุกคน ใหญ่หน่อยก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ โอเคนะ จะเป็นแบบนี้เนี่ย โอเค อุ้ย ทำไมดินเป็นอย่างเงี้ย ทำไมดินทางเข้าเมืองมันทรุดขึ้นอย่างนั้นนะคะทุกคน เออ แปลกๆนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันเชื่อมกันอย่างนี้ เอ้ย ต้องเลือกกันก่อน โอเค นี่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นถนนไฮเวย์วนเข้ามาในเมืองนะคะ จะวนกลับได้นะคะ เป็นจุดกลับรถได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะสร้างเมืองยังไงดีนะ อืม อะไรเอ่ย อ๋อ มีนโยบาย สามารถ สามารถกำหนดนโยบายเมืองได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างกันเลย เอ้ย เราเอาเป็นแบบวงเวียนมาใช้ดีกว่าไหม น่าจะ น่าจะดีกว่านะคะทุกคน เอ้ย นี่เลยทุกคน โอ๊ย โอ๊ย ไปนึงนะคะ โอเค เราใช้วงเวียนในการแยกนะ น่าจะดีขึ้น แล้วก็เชื่อม เชื่อมไม่ได้อะ แป๊บนึงนะ ทำไมเชื่อมไม่ได้เอ่ย เป็นไรเอ่ย ก็จะเป็นทางเข้าเมืองฝั่งนี้ แล้วก็ขาออกก็น่าจะต้อง ฝั่งนี้ก็แล้วกัน มันทำไมสีแดงอะ โอเค นี่ก็คือ โอเค นี่คือเส้นขาออกเมือง มันก็จะวนรถก็จะเข้ามาวนในวงเวียนตรงนี้นะคะ เออ เก๋ปะล่ะ เอ้ย มีหนต้นไม้ด้วยอะทุกคน งั้นเราเอาเมืองไปฝั่งนี้ดีกว่า โอเค เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอานี้ออก เออ อ้าว ไม่ใช่ เออ นี้ ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะทุกคน เราก็จะใส่เป็น เป็นหมู่บ้านเล็กๆก่อนแล้วกัน แบบนี้ เราก็ทำแยกโซนกันดีกว่าทุกคน เราก็จะเอาเป็นโซนร้านค้าไว้ฝั่งนี้ก็แล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้านะคะ อ่ะเดี๋ยวนั้นเรากดเริ่มเกมกันเลย โอเค กดแบบสปีดเร่งเร็วสุดๆ คนจะได้เข้ามาในเมืองเราเร็วๆนะคะ แล้วก็รอให้บ้านเมืองเราเกิด อุ๊ย ลืมเลยว่ามันต้องมี เอ่อ เป็น อ๋อ มันต้องมี เอ่อ ไฟฟ้าด้วย เออ ใช่ เราเอาไฟฟ้าพลังงานน้ำไหม เอ้ย ตรงนี้ลมดีอ่ะ อ่า สร้างไปเลย เป็นพลังงานสะอาดนะคะ เมืองเรา อ้าว ทำไมวางไม่ได้ล่ะ โอเค โอเค ทั่วถึงนะ ต่อไปเป็นน้ำนะคะ ทุกคนก็จะ โอเค ก็จะมีเครื่องสูบน้ำกับเครื่องระบายน้ำเสีย เดี๋ยวเราจะทำเป็น เอ่อ โรงบำบัดน้ำเสียดีกว่า เราไม่อยากจะทิ้งแบบว่า เอ่อ ทิ้งของเสียลงทะเลอะค่ะ โอเค น้ำ กระแสน้ำฝั่งนี้เราก็ต้องดูดน้ำจากฝั่งนี้ แล้วก็บำบัดน้ำเสียตรงนี้เลยไหม ตรงนี้เลยก็แล้วกัน โอเค เชื่อมต่อ ส่งน้ำเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็โซนร้านค้าด้วย อุ้ยใช้ได้เลยทุกคน อุ้ยเริ่มแล้วค่ะ เริ่มมีประชาชนเข้ามาอยู่ในเมืองของเราแล้วนะคะ เอ้ย เราก็ต้องการ ตอนนี้โซนที่ต้องการก็คือต้องการโซนโรงงานนะคะ เราต้องทำโซนโรงงานด้วย เอาไว้ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ดีกว่า โอเค เอาฝั่งไว้ฝั่งตรงข้ามนะคะ โรงงานมันจะมีมลพิษนะทุกคน โอเค เราไปตรงนี้ แล้วก็วางโซนไปเลยนะคะ อุ๊ย แล้วก็ต้องมีไฟฟ้า มีน้ำอะไรแบบนี้ด้วย อ้าว ถึงไหมอ่ะ โอเคถึงนะ แล้วก็ต่อมาฝั่งนี้ด้วย เอ้าทำไมวางไม่ได้ โอเค แล้วก็ต้องต่อน้ำประปามาให้ด้วย ฮู้ เริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นเมืองที่ดีมากเลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเริ่มมีโรงงานขึ้นละ เราในเมืองกันดีกว่า อุ้ยต้องการอะไรกันน่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ อัตราก่ออาชญากรรมสูง อ๋อ แสดงว่าต้องสร้างสถานีตำรวจแล้วนะคะทุกคน โอเคได้เลยค่ะ Police Station เอาใหญ่ไปเลยนะ กองบัญชาการตำรวจนี้เราเอาใหญ่ไปเลย นี่ก็สร้างไว้ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ว้าว โอเคเราจะขยับขยายหมู่บ้านเพิ่มนะคะ เอาถนนถนนมีต้นไม้ดีกว่า จะได้แบบรักโลกด้วย เราก็ต้องใส่โซนเป็นบ้านขนาดเล็กไปก่อนนะ แล้วค่อยใส่ออฟ อุ้ย อันนี้เป็น park อุ้ย เป็นสวนสาธารณะ เอาอะไรดีอ่ะ เป็น สวนสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีเป็นสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ โอเค เราเมืองเราจะมีสวนสาธารณะกันแล้วนะคะ สร้างได้ไหมเอ่ย ไม่ได้หรอก ใหญ่ไปหรอ อ่ะ อันเล็กๆก็แล้วกัน โอ้ย เป็นชม เป็นแบบว่าเป็นชุมชนเล็กๆน่ารัก โอ้ย ลืมต่อท่อน้ำแป๊บนึงนะคะ เป็นชุมชนเล็กๆน่ารักนะคะทุกคน อุ้ย ตอนนี้บ้านกำลังเกิด คนกำลังเข้ามา ตอนนี้มีประชากรอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนแล้วนะคะ ว้าว ตอนนี้เราก็รอเวลานะคะ รอเวลาให้คนเข้ามาอยู่ในเมืองของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ขยับขยายบ้านเมืองเพิ่มนะคะ เฮ้ย ถนนมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ มีต้นไม้ตรงกลางด้วยอ่ะ สวยจัง อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองเหรอ แบบนี้ก็สวยนะ เอาแบบนี้ดีกว่า ขยับขยายนิดหน่อย โอเค โอเค แล้วก็ใส่โซนบ้านอยู่เข้าไปนะคะ เป็นชุมชนเล็กๆไปก่อนแล้วกันทุกคน โอเค เริ่มมีคนมาอยู่แล้ว แล้วก็ทำท่อน้ำด้วย อุ๊ย อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น ขยะเต็ม โอเค เหมือนเขาจะต้องการขยะนะคะทุกคน เราต้อง โอ๊ย ต้องการขยะ ต้องการโรงงานขยะค่ะทุกคน เราต้อง เราจะทำเป็น เอ่อ ลงจากขยะเลยก็แล้วกัน ก็คือเผาเลยนะคะ จะเอาไว้ตรงโซนนี้ โซนโรงงาน ทำไม อ้าว ไฟไม่พอเหรอ โอเค ทุกคน ไฟไม่พอจริงๆด้วย งั้นเราจะทำเป็น เอ่อ ต้องใส่เพิ่มใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเราใส่เพิ่ม โอเค ใส่เยอะเลย มันจะไปเก็บได้ไหมเนี่ย งานขยะเนี่ย ถ้ามันจะไปใช่ปะ มันก็ต้อง เอ้ย ตอนนี้ไม่มีจุดกลับรถเลยดิ เออ มันไปทำไหนอย่างเงี้ยไม่ได้นะ งั้นเราก็ต้อง เอ่อ ทำถนนสายเข้าไปในเมือง แบบนี้ อันนี้จะเป็นถนนเข้าไปในเมืองนะคะ โอเค แล้วก็ ลงอย่างนี้ โอเค แล้วก็ ใส่เข้ามาที่โรงงานก็เอามาจากฝั่งไหนดีล่ะ ถ้าจะไปโรงงานก็ต้อง อืม อืม เอาตอนนี้ก็ได้ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ลงแบบนี้ โอเค ใช้ได้ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็จะมีรถแบบว่าเข้า อันนี้เราจะเป็นรถสายเข้าไปในเมืองนะคะ อุ้ยขยะ ขยะเยอะ อุ้ยมีคนตายในเมืองค่ะ เราต้องทำโรงพยาบาลแล้วแหละ นี่โรงพยาบาลขนาดใหญ่เลย ตั้งตรงไหนดีอะ ตรงนี้แหละ โอเค สีเขียว เขียวกันทั่วหน้า เราก็ต้องมีที่เผาศพด้วย เผาไว้ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ไฟขาด แป๊บนึงนะ โอเค มีที่เผาศพนะคะ บ้านหลังนี้มีคนตายค่ะ มีศพรอขนย้าย โอเค ขนย้ายไปละ ยังไง โอ้ย รถขนศพไปแล้ว <chuckles> เขาก็จะเอาศพคนแบบว่ามาเผานะคะ ที่ตรงนี้ <laughs> มีศพรอเผาด้วยอ่ะ โอเค ระหว่างนี้เมืองของเราก็สงบสุขร่มรื่นนะคะ เราสร้างสถานีดับเพลิงไว้ดีกว่า เผื่อเกิดไฟไหม้ โอเค เขียวกันทั่วหน้า ตรงนี้ด้วย โซนโรงงานก็ต้องมีนะคะ ในเขียวกันทั่วหน้า อุ้ยนี่ไงทุกคน มันเริ่มละ โซนโรงงานเริ่มละ มีมลภาวะ ก็จะทำให้ต้นไม้ตายนะคะ เหี่ยวแห้งไป โอ้ my god เฮ้ย มีรถไฟด้วยลืมดูเลยทุกคน มีรถไฟด้วยทางเมืองของเรานะคะ ดีจริงเลยนะ โอ้ย ตรงนี้มีแบบว่าเป็นทางข้าม ตรงนี้มีไฮเวย์แบบนี้ด้วย ว้าว ใช่เราจะขยับเอ้ยอะไรอ่ะ สิ่งก่อสร้างใหม่ อ๋อ มันต้องการให้เราสร้างอันนี้หรอ เดี๋ยวรถเมล์เราอย่าเพิ่งมีดีกว่านะคะทุกคน ถ้ามีนี่คือรถน่าจะติดนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตสร้างขยายหมู่บ้านเพิ่มก่อนดีกว่านะ โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นคะ อ๋อ ไฟมันขาดใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ ไฟทั่วถึงกันแล้ว โอเค ว้าว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ มาอยู่ดูอยู่ความเป็นอยู่ของคนในเมืองของเรากัน มีประชากร หนึ่งพัน คนนะคะ ไม่ไม่ไม่ ไหนเช็คดูดิว่าเมืองของเรามีรถติดหรือเปล่า การจราจร เหมือนรถจะเยอะช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ติดนี่ ไม่ถึงกับติดนะคะทุกคนตรงนี้ มันแค่เป็นถนนเล็กๆเอง อันนี้เป็นรถจอดอยู่ โอ้โห เสียงรถดังมาก ยามค่ำคืนมาแล้วทุกคน เมื่อของเรามีความสุข ทุกคนมีความสุข เราจะสร้างเออเป็น ลานเป่าลมให้เล่นนะคะทุกคน <laughs> อ่า สร้างไปเลย นี่เป็นลานเป่าลมของเด็กเล่นนะคะทุกคน อุ๊ย ดูเดี๋ยวจะมีคนมาเล่นหรือเปล่า แต่ตอนกลางคืนน่าจะไม่มีคนมาเล่นหรือเปล่า โอ้ มีรถตำรวจด้วยอ่ะ โอเค อุ๊ย โรงพยาบาลก็ใหญ่นะเนี่ย ค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับ City Skyline part นี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างมันกันต่อใน part หน้านะคะ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ